J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
เด็กๆ สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไป รู้จักคนในครอบครัวของเรานะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ คุณครูรุ้งก็มีเรื่องจะมาฝากถึงเด็กๆด้วยนะคะ ก็คือให้เด็กๆทำการบ้านส่งกันทุกคนนะคะ ส่งไปที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆเองนะคะ ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ คุณครูรุ้งก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานเรื่องต้นฉบับสุขสันต์วันเกิดจ้า ไปดูกันนะคะเด็กๆว่าต้นฉบับเขาจะจัดวันเกิดยังไง เรื่องนะคะ พี่กุจิ ภาพพี่แมงปอนะคะ ค่ะเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ ตะลับตับตับต้นฉบับตื่นเต้นตื่นเต้น แม่จะพาไปสวนหย่อมถ้าลูกพร้อม เดินเล่นเดินเล่นเห็นไหมคะ คุณแม่พาต้นฉบับไปเดินเล่นที่สวนหย่อมนะคะ ตะลับตับตับต้นฉบับตื่นเต้นตื่นเต้น ชวนแม่ดูผีเสื้อบินขยับ เห็นไหมคะ วิ่งไล่จับตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นไหมคะ ต้นฉบับเขาก็วิ่งไล่จับผีเสื้อด้วยนะคะ ตะลับตับตับ แม่พากลับเข้าบ้านตอนเย็น เปิดประตูบ้านมืดตึ๊ดตือ ต้นฉบับร้องอื้อตกใจเห็นเห็นเห็นไหมคะ เปิดประตูบ้านเข้าไปบ้านมืดต้นฉบับเขาเลยตกใจกลัวนั่นเองนะคะ พอไฟสว่างจ้า ต้นฉบับยิ้มร่า ตื่นเต้นตื่นเต้น กลางห้องมีญาติกับพ่อ เพื่อนบ้านยืนรอ ตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นไหมคะ เขามาสุขสันต์วันเกิดให้ต้นฉบับนะคะ โดยการทำเซอร์ไพรส์ปิดไฟนะคะ แล้วก็เปิดแล้วก็จุดเทียนวันเกิดให้ต้นฉบับนั่นเองนะคะ พ่อถือกล่องเค้กวันเกิดร้อง Happy Birthday เน้นๆ ทุกคนก็ร้องตาม ใจโครมคราม ตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นนะคะ ต้นฉบับเขาดีใจมากเลย ทุกคนก็ร้องเพลง Happy Birthday ให้ต้นฉบับนะคะ เด็กๆร้องเป็นไหมคะ ค่ะ ถ้าร้องเป็นนะคะ ร้องพร้อมกันเลยค่ะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you เห็นไหมคะ เขาก็ร้องเพลงนี้ให้ต้นฉบับกันนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดของต้นฉบับนะคะ ต้นฉบับเป่าเทียนบนเค้ก ใจดวงเล็กๆ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ทุกคนปรบมือแปะแปะต้นฉบับแฮ่ๆดีใจไม่ใช่เล่นเห็นไหมคะ เด็กๆเขาก็ดีใจกันนะคะ แต่ช่วงนี้บ้านเรามีโรคระบาดนะคะ ก็คือโรคโควิด สิบเก้า จึงไม่สามารถจัดงานแบบนี้ได้นะคะเด็กๆ ปู่ย่ามอบของขวัญให้ตุ๊กตาหมีใหญ่ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตายายมอบของขวัญให้หนังสือเล่มใหม่ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เห็นไหมคะ ต้นฉบับเขาได้ของขวัญเป็นตุ๊กตาหมีแล้วก็อะไรคะ หนังสือนั่นเองนะคะ หนังสือเรื่องอะไรเอ่ย หมาแพนดี้กับหมีแพนด้านั่นเองนะคะ ที่เด็กๆเคยฟังไปแล้วนะคะ ลุงป้ามอบของขวัญให้ ไม่รู้กล่องอะไรตื่นเต้นตื่นเต้น น้าอามอบขวางของขวัญให้ จักรยานคันใหม่ เห็นไหมคะ ได้จักรยานแล้วก็กล่องของขวัญเยอะแยะมากมายเลย เพื่อนบ้านมอบของขวัญให้ ไม่รู้กล่องอะไรตื่นเต้นตื่นเต้น ต้นฉบับขอบคุณทุกคน ดีใจเหลือล้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นเห็นไหมคะ ได้ของขวัญเยอะแยะเลย ต้นฉบับดีใจมากเลยนะคะ พ่อแม่มอบกล่องของขวัญให้ไม่รู้อะไร ตื่นเต้น ตื่นเต้น ถึงวันเกิดพ่อแม่เมื่อไหร่ จะหาของขวัญให้ พ่อแม่ได้ตื่นเต้นเห็นไหมคะ ต้นฉบับเขาก็คิดว่าถ้าถึงวันเกิดของคุณพ่อคุณแม่เขานะคะ เขาก็จะหาของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่เขาเช่นกันนะคะ พ่อบอกไม่ต้องหรอกลูกจ๋า ของขวัญล้ำค่าคือลูกตัวเป็นๆ ต้นฉบับบอกถึงวันเกิดพ่อเมื่อไหร่ จะเอาโบผูกลูกให้ พ่อจะได้ตื่นเต้นเห็นไหมคะ ต้นฉบับเขาบอกว่าถ้าถึงวันเกิดคุณพ่อนะคะ เขาก็จะเอาโบผูกตัวเขาเองเป็นของขวัญให้คุณพ่อนั่นเองนะคะ ต้นฉบับแกะกล่องของขวัญยิ้มไป เจอหนังสือเล่มใหญ่ ซ้ำกันเห็นเห็น ต้นฉบับบอกจะแบ่งไปบริจาคให้เด็กๆที่ลำบากได้ตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นไหมคะ การบริจาคก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะ ผู้รับเขาก็จะได้มีหนังสืออ่านนะคะ ก็เป็นการแบ่งปันนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ต่อไปไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งก็จะพาเด็กๆมารู้จักครอบครัวของฉัน เอ๊ะ ในครอบครัวของฉันหรือครอบครัวของเด็กๆมีใครบ้างคะ ไปดูกันค่ะ คุณพ่อของฉัน ทุกวันทำกิน ทำสวนพรวนดิน พอกินพอมี เห็นไหมคะ คุณพ่อขยันทำงานเพื่อจะมาเลี้ยงเด็กๆนะคะ คุณแม่ของผมอบรมนิสัย ส่งเข้าเรียนไปให้เป็นเด็กดี เห็นไหมคะ คุณแม่เขาก็ให้เด็กๆไปโรงเรียน แต่เด็กๆต้องตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีนะคะ คุณตาของฉันท่านนั้นสดใส แข็งแรงว่องไว นาไร่ท่านทำ คุณตาก็แข็งแรงนะคะ ทำไร่ทำนาได้ เก่งมากเลยนะคะ คุณตายังสุขภาพแข็งแรงอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ คุณปู่ของฉัน ท่านนั้นใจดี พูดจาพาที เหล่านี้เคารพเห็นไหมคะ คุณปู่ก็เป็นใครคะ เป็นพ่อของคุณพ่อนั่นเอง ส่วนคุณตาก็เป็นพ่อของคุณแม่นะคะ ต่อไปเป็นคุณย่านะคะ คุณย่าก็เป็นคุณแม่ของคุณพ่อนั่นเองนะคะ ทุกวันคุณย่าทำอาหารดี ข้าวหวานมากมี อิ่มหมีพี่มั่น เห็นไหมคะ คุณย่าก็ทำอาหารเก่งด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นคุณยายนะคะ คุณยายก็เป็นใครคะ เด็กๆรู้จักไหม เป็นคุณแม่ของคุณแม่ของเด็กๆเองนั่นเองนะคะ คุณยายของเราชอบเล่านิทาน ให้ลูกให้หลานได้ฟังก่อนนอนเห็นไหมคะ คุณยายใจดีเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆมีพี่ชายไหมคะ ใครมีพี่ชายบ้าง ฉันมีพี่ชาย ร่างกายกำยำ ช่วยพ่อปักดำ ทำสวนไร่นา เห็นไหมคะ พี่ชายก็เป็นเด็กขยันด้วยนะคะ ต่อไปพี่สาวนะคะ ใครมีพี่สาวบ้างคะเด็กๆ พี่สาวของฉันขยันทำงาน ปัดกวาดถูบ้าน เลื่อนชานหน้านอน ค่ะ เห็นไหมคะ พี่สาวก็เป็นเด็กขยันนะคะ เด็กๆก็ต้องช่วยพี่ด้วยนะคะ อ้าว ต่อไปเป็นน้องชาย เด็กๆมีน้องชายไหมคะ มีน้องชายน้องสาวไหม น้องชายของฉัน ทุกวันภาคเพียร ตื่นเข้าไปเรียน อ่านเขียนว่องไว เห็นไหมคะ น้องชายก็เป็นเด็กดี ชอบอ่านชอบเขียนนะคะ แล้วก็ชอบไปโรงเรียนด้วยนะคะ อ้าว ต่อไปน้องสาวนะคะ ใครมีน้องสาวบ้าง น้องสาวของฉัน เธอนั้นแก้มยุ้ย กินจนพุงพุ้ย อ้วนท้วนแข็งแรง เอ๊ะ ใครมีน้องกินเก่งแบบนี้บ้างคะ ตัวฉันต่อไปนะคะ มาถึงตัวเด็กๆเอง หรือว่าตัวฉันนั่นเอง ฉันเป็นนักเรียน ฝึกเขียนฝึกอ่าน เรียนรู้การงาน ที่บ้านชื่นชม เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆตั้งใจเรียน ฝึกเขียนฝึกอ่านนะคะ เด็กๆก็จะเป็นที่ชื่นชมของคนในครอบครัว แล้วก็จะเป็นที่รักของคนในครอบครัวด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับคนในครอบครัวของเรานะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ มีใครบ้างคะเด็กๆ มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณตา คุณตาก็เป็น พ่อของคุณแม่นะคะ คุณยายก็เป็น แม่ของคุณแม่นะคะ คุณปู่เป็นใครคะ คุณปู่เป็นพ่อของคุณพ่อ ส่วนคุณย่านะคะ เป็นแม่ของคุณพ่อนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูกันเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูอะไรคะเด็กๆ ฤดูฝนนั่นเองนะคะ เด็กๆต้องรู้จักป้องกันตัวเอง จากฤดูฝนถ้าเด็กๆโดนฝนมากๆ อาจจะทำให้ไม่สบายได้นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมารู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันตัวเอง จากฝนมีอะไรบ้างนะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ มีร่มนะคะ เวลาฝนตก เราใช้ร่มกางได้นะคะ สองนะคะ เป็นเสื้อกันฝนนะคะ เด็กๆต้องมีนะคะ ถ้าฝนตกเด็กๆไม่มีร่มอาจจะใส่เสื้อกันฝนก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นรองเท้ารองเท้าบูทนะคะ รองเท้าบูทยางนะคะ เด็กๆควรสวมใส่นะคะ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปในเท้าได้นะคะ ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆโดนฝนมากๆ อาจจะทำให้เป็นอะไรคะ เป็นหวัดนะคะ หรืออาจเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรโดนฝนนะคะ ควรมีอุปกรณ์ป้องกันนะคะ ไม่ฉะนั้นเด็กๆก็อาจจะไม่สบายนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ฝนตกเด็กๆก็ต้องอยู่ในบ้านนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆไปทบทวนนะคะ ต่อไปคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆมาทบทวนการเขียนพยัญชนะไทยของเรานะคะ ค่ะรูปภาพนี้พยัญชนะอะไรคะเด็กๆ พยัญชนะตัวอะไรคะ อ่านดังๆเลยค่ะ พอสำเภาอ่านว่าพอวิธีการเขียนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มจากตรงนี้ม้วนหัวกลม ลากขึ้นไปนะคะ ทำปากให้เขาแหลมๆด้วยนะคะ ทำปากแหลมแล้วก็โค้ง แล้วก็ลากลงมานะคะ วิธีการเขียนที่ถูกต้อง ต้องเขียนแบบนี้นะคะอ่าเด็กๆอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ พอสำเภาอ่านว่าพอนะคะ อ้าวต่อไปมาดูพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวอะไรคะ มอม้าอ่านว่ามอ มาดูวิธีการเขียนนะคะ เด็กๆต้องม้วนหัวกลมนะคะ แล้วลากลงนะคะ โค้งตามลูกศรได้เลย ม้วนอีกรอบหนึ่งนะคะ เฉียงมาแล้วก็ขีดขึ้นไปด้านบนนะคะ วิธีการเขียนที่ถูกต้องเด็กๆต้องทำยังไงคะ ม้วนหัวกลมก่อนมาเริ่มจากตรงนี้ไม่ได้นะคะ อ่าเด็กๆอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ มอม้า อ่านว่ามอ มอม้า อ่านว่ามอ ต่อไปค่ะ มาถึงพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ วิธีการเขียนนะคะ ก็คือการม้วนหัวกลมนะคะ แล้วก็มีหยักตรงนี้ด้วยนะคะ เด็กๆก็เขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้นไป วิธีการเขียนที่ถูกต้องก็คือการม้วนหัวกลมนะคะ เราจะไม่เริ่มจากตรงนี้นะคะ ค่ะให้เด็กๆอ่านออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ เก่งมากค่ะ ต่อไปมาถึงพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ รอเรือ อ่านว่ารอ วิธีการเขียนเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ม้วนหัวกลมด้านล่างนะคะ ขีดขึ้นไป ทำปากแหลมด้วยนะคะ แล้วก็ลากมาแบบนี้นะคะ ค่ะเด็กๆวิธีการเขียนที่ถูกต้องให้เริ่มจากตรงนี้นะคะ ไม่เริ่มจากตรงนี้นะคะ ค่ะอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ รอเรืออ่านว่ารอ อ่าต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆ ลอลิง อ่านว่าลอ วิธีการเขียนนะคะ ให้เด็กๆม้วนหัวกลมนะคะ ลากขึ้นไป โค้งนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปเส้นตรงนะคะ แล้วก็ทำหลังคาให้เขาด้วย วิธีการเขียนลอลิงที่ถูกต้องก็เช่นเคยนะคะ ก็คือการม้วนหัวกลมนะคะ เราจะไม่เริ่มจากตรงนี้นะคะ แสดงว่าผิดนะคะ ค่ะให้เด็กๆมาอ่านออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ลอลิง อ่านว่าลอ ลอลิง อ่านว่าลอ ค่ะไปดูพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ วอแหวน อ่านว่าวอ เริ่มจากตรงไหนคะ อ่ากลมๆด้านล่างเลยนะคะ ม้วนหัวกลม ขีดขึ้นไปนะคะ โค้งๆนะคะ อ่า วิธีการเขียนก็เริ่มจากหัวกลมๆเช่นเคยนะคะ แล้วก็เราจะไม่เริ่มจากตรงนี้นะคะ ถ้าเริ่มจากตรงนี้แสดงว่าผิดนะคะ ให้เด็กๆออกเสียงอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ วอแหวน อ่านว่าวอ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปมาถึงการบ้านนะคะ การบ้านของเรานะคะเด็กๆให้เด็กๆทำอะไรคะ ไปดูกันนะคะว่าการบ้านของเราจะอยู่ในหนังสือเล่มไหนนะคะ ค่ะให้เด็กๆหยิบแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นเล่มที่หนึ่งขึ้นมานะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆให้เด็กๆหยิบมาเตรียมไว้รอเลยค่ะ ค่ะจากนั้นให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ ก็คือหน้านี้เลขไทยนะคะ เป็นเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดไทยนะคะ ค่ะเป็นหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ การบ้านของเราเด็กๆมาดูพยัญชนะตัวด้านบนนะคะ ที่คุณครูรุ้งวงกลมนะคะ ดอชดา อ่านว่าดอ ดอชดา อ่านว่าดอ อ่ามาดูพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ ที่ครูรุ้งได้วงกลมนี้นะคะ ตอประตัก อ่านว่าตอ ตอประตัก อ่านว่าตอ ให้เด็กๆสังเกตตัวพยัญชนะด้วยนะคะ จะได้โยงไปหารูปภาพที่ถูกต้องนะคะ ค่ะจากนั้นเรามาดูโจทย์กันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ โยงพยัญชนะที่เหมือนกัน แล้วอ่านทีละตัวนะคะ อ้าว อันนี้ก็คือรูปอะไรคะเด็กๆ รูปชฎา ตัวพยัญชนะข้างล่างก็เป็นดอชฎาดอ ให้เด็กๆลากเส้นโยงจากดอชฎา รูปชฎานะคะ ลากตรงลงมาแบบนี้เลย ลากมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงตัวสุดท้าย ค่ะเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆออกเสียงอ่านพร้อมกันค่ะ ดอชฎา อ่านว่าดอ ดอชฎา อ่านว่าดอ อ่า มาดูรูปภาพต่อไป รูปภาพอะไรคะ รูปภาพประตักนะคะ ให้เด็กๆมาสังเกตนะคะ ตอประตักเขาจะมีหยักๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ตอประตักอ่านว่าตอ จากนั้นให้เด็กๆลากเส้นโยงลงมาจนถึงตัวสุดท้ายเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆออกเสียงอ่านนะคะ ตอประตักอ่านว่าตอ ค่ะ มาดูที่ขวามือของเรานะคะ เขาก็ให้โยงเส้นจับคู่ภาพพยัญชนะที่เหมือนกันนะคะ ภาพแรกเขาจะมีตัวอย่างทำให้ดูแล้วนะคะ เด็กๆ ก็คือดอชฎาเขาก็โยงไปหาดอชฎาใช่ไหมคะ ตอประตักเขาโยงไปหาตอประตักเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือตัวอย่างของเขานะคะ ที่เขาทำไว้ให้เราดูแล้ว จากนั้นเด็กๆมาดูอันนี้ยังไม่มีเส้นโยงนะคะ มาดูที่ตัวแรกกันเลยนะคะ อันนี้เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะ ไม่มีหยักนะคะ ใช่แล้วค่ะ ดอชฎานั่นเองเด็กๆต้องโยงไปไหน ใช่แล้วค่ะ เด็กๆโยงจับคู่ไปหา ดอชฎาดอ ต่อไปมาถึงตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวอะไร ตอประตักตอนนั่นเอง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขามีหยักนะคะ เด็กๆต้องโยงไปไหนคะ ใช่แล้วค่ะ โยงไปหาตอประตักตอ อยู่ตรงนี้นะคะ อ้าวตัวต่อไปมีหยักไหมคะ มีหยักไหมคะ เด็กๆไม่มีนะคะ ก็คือดอชฎาดอ เด็กๆก็โยงไปหา ดอชฎาดอนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ ตอประตักตอนะคะ ให้เด็กๆโยงไปไหนคะ โยงไปหาตอประตักนั่นเอง ตอประตักเขาจะมีหยักนะคะ ค่ะ เด็กๆสำหรับการโยงเส้นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆมาสังเกตรูปภาพข้างล่างนะคะ วิธีการโยงก็ตอประตักโยงมาหาตอประตักนั่นเองนะคะ แล้วก็ดอชฎาโยงมาหาดอชฎานะคะ ค่ะเด็กๆการบ้านของเราก็อยู่ในหน้าที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เป็นการโยงพยัญชนะที่เหมือนกัน แล้วให้เด็กๆอ่านออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้องนะคะ ค่ะเด็กๆให้เด็กๆไปทำการบ้านกันนะคะ เห็นไหมคะ เฉลยของคุณครูรุ้งก็อยู่ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆทำตามได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมอ่านออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้องด้วยนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ค่ะก่อนจากการคุณครูรุ้งก็ให้เด็กๆทำการบ้านนะคะ วิธีส่งการบ้านนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทั้งสองห้องเลย ทั้งห้องแตงโมกับห้องส้มโอ ส่งมาที่คุณครูเฟื่องแล้วก็คุณครูรุ้งนะคะ ห้องแตงโมก็ส่งไปที่คุณครูเฟื่อง ห้องส้มโอก็ส่งมาที่คุณครูรุ้งนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ตรวจความถูกต้องนะคะ แล้วก็ประเมินพัฒนาการการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านกันมาทุกคนนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้วันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้ว ก่อนจากการคุณครูรุ้งก็มีความห่วงใยจะมาฝากถึงเด็กๆเช่นเคยนะคะ ค่ะก่อนออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืมสวมใส่แมสนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เด็กๆ แล้วก็อะไรคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ค่ะแล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.